อ่า
นอนสบายอารมณ์มาก
ชัยโยนี่นะ น้องชัยโยนี่นะ
ตอนแรกไปซาวนะ ไอเราก็เฮ้ยลูกผู้ชายแน่เว้ย ไปมาหมอบอกผู้หญิงชัวร์100%อ้าวจบ
จบเลย
คือเขาไม่บังไม่อะไรเลยเปิดเผย
โอ้ดีค่ะ
เปิดเผยมาก
ให้หมอเห็น หมอเห็นไปถึงมดลูกเห็นอะไรอะผู้หญิงชัวร์
โอ้โห อันนี้กว่าจะบังไม่
ขอให้ผมลุ้นเลยสิขอมาบังอะไรมาบังให้หน่อยขอให้ลุ้นหน่อย
อันนี้ลุ้นจน
อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย
อันนี้ลุ้นจนใกล้คลอดอ่ะ
เห็นปุ๊บบอกได้เลยก็คือเอาไอ้เครื่องที่มันอัลตราซาวด์ยิงปุ๊บ
อ่า เห็นเลยโอ้ยเด็กเปิดเผยอะลูก
ผู้หญิง ไม่บังไม่อะไรเลย
ดูท่านอนแล้วกัน
อันนี้นี่ขี้เล่นตั้งแต่อยู่ในท้องครับบังไปบังมากว่าจะได้เห็น
ไม่ยอมให้ดูนะ
เออ
ผมขี้อาย ไม่ยอมให้ดู
เนี่ย เนี่ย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 
นั่นนั่นเอาป้า
แต่ชอบถีบตั้งแต่อยู่ในท้องนะ
เออตัวโตมาก
พอถีบพอตอนกลางคืนกลางวันไปทำงานก็ไม่เท่าไหร่สบายสบาย
อืม ไม่รู้สึก ถ้าเรานิ่งๆใช่ป่ะ
กลางคืนแบบสักทุ่มสองทุ่มเอาละเริ่มกระดุกกระดิก
อืม
ลูกแอมก็ยังไม่